รีวิวทดสอบประสิทธิภาพ AMD Radeon RX หกหกห้าศูนย์ XT ตัวใหม่มาแรง จะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนไปดูกันเลย ไป AMD Radeon RX หกหกห้าศูนย์ XT ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับสถาปัตยกรรมแบบ RDNA ทู รองรับฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AMD Software Adrenalin นะครับ AMD FreeSync AMD Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution นะครับ รวมถึงฟีเจอร์อีกมากมายนะครับ ที่จะช่วยให้ประสบการณ์การเล่นเกมของเพื่อนๆนะครับ ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น โดย Boost Clock ของเจ้าตัวนี้นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ครับผม พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่า ซึ่งสเปคที่เรานำมาทดสอบวันนี้นะครับ จะเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ครับ การ์ดจอแน่นอนว่าต้องเป็น Radeon RX หกหกห้าศูนย์ XT ของเรานั่นเอง แรมครับใช้เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิก ครับ Power Supply ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เล่นเกมนะครับ จะเดือดขนาดไหนครับ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เกมแรกเลยนะครับ กับเกม PUBG Player Unknown Battleground ของเรานั่นเองนะครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ เรื่องภาพและเสียงไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราเนี่ยปรับในค่า Setting Ultra สูงสุดของเกมไปเลย frame rate นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ frame rate ครับผมภาพต่างๆนะครับแสดงออกมาได้อย่างสวยงามครับ การเก็บรายละเอียดบนพื้นกำแพง หรือว่าต้นไม้ใบหญ้าในฉากนะครับทำได้ยอดเยี่ยมครับ ถัดมาครับเรามาอยู่เกมโดดร่มอีกหนึ่งเกมนะครับกับเกม Apex Legends นะครับที่บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมายล้นลักทะลักจอนะครับบอกเลยว่าเกมนี้การ movement ต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเกิดอาการกระตุกหรือว่าติดขัดนะครับตายง่ายๆเลยนะครับกับเกมนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหล แล้วก็แม่นโป๊ะปะแบบนี้เลยนะครับโดย frame rate นะครับก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ frame rate ครับ เรามาลองเล่นเกมเบาๆกันบ้างครับกับเกม Valorant นะครับเกม shooting สุดมันนะครับที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลย ซึ่งผลทดสอบนะครับก็ออกมาได้อย่างเวอร์วังเลยครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าเฟรมเลยทีเดียว ไม่รู้ไปเยอะมาจากไหนนะครับการยิงการสะบัดต่างๆทำได้ดั่งใจแน่นอนครับสำหรับเกม Valorant เกมนี้ อย่างจังหวะนี้ครับยิงเข้าหัวปั้ง เข้าหัวปั้ง เข้าหัวปั้งนะครับไม่ต้องกลัวศัตรูหน้าไหนแน่นอน มาอยู่กับเกมสุดท้ายครับผมกับเกม จี ที เอ วี นะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวครับกับการเล่นแบบ roleplay หรือว่า FiveM นะครับซึ่ง RX หกหกห้าศูนย์ XT ของเรานะครับก็สามารถรันเกมนี้ได้สบายๆเลย ใครที่ต้องการเล่นพร้อมไปกับ Steam นะครับก็สามารถทำได้ครับดูอย่าง frame rate ตอนนี้นะครับก็วิ่งได้สบายๆเลยครับในโหมด Benchmark นะครับทำไปได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ frame rate นะครับในค่า setting แบบสูงสุดของเกมเลย โอ้โห เดือดขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ ใครที่กำลังจะประกอบคอมนะครับ หรือว่าสนใจจะอัปเกรดเป็นรุ่นนี้นะครับ RX หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ย ก็สามารถเข้าไปช็อปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช รวมถึงที่หน้าร้านสาขาทั่วประเทศและสปปลาว ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องการประกอบคอมนะครับ รวมถึงการใช้งานการอัปเกรดสินค้าต่างๆนะครับ ก็สามารถทัก inbox AdviceClub ของเราได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วย และอย่าลืมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว